สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มาทำคลิปอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงอีกแล้ว มากันที่คลองผดุงกรุงเกษม เขามีการปรับปรุงภูมิทัศน์กันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีการปรับปรุงในช่วงโซนที่2ก็ช่วงแถวๆสถานีหัวลำโพง จากทั้งหมด 6 โซนด้วยกัน เรามาดูความคืบหน้ากันนะครับ ในช่วงที่2 จากสะพานเจริญสวัสดิ์ไปจนถึงสะพานกษัตริย์ศึก ระยะทางก็อยู่ที่ 1,200 เมตร สะพานที่เห็นไกลๆนั่นก็เป็นถนนพระราม 4 นะครับ ตรงนั้นเป็นสะพานเจริญสวัสดิ์ ในคลองผดุงกรุงเกษมก็มีรถไฟฟ้า ที่วิ่งจากท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพง ไปจนถึงแถวตลาดเทวราช ก็มีการก่อสร้างทางเดินนะครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งสองฝั่งคลองนะ ฝั่งด้านสถานีรถไฟนะครับ ทางเท้าก็อยู่ประมาณ 5 เมตรนะ แต่ในฝั่งด้านถนนกรุงเกษมเนี่ย ทางเท้าจะกว้างกว่านะครับ อยู่ประมาณ 8-10 เมตร คลิปนี้ผมจะเดินทางด้านฝั่งถนนกรุงเกษมนะครับ ไปประมาณสัก 1,200 เมตรเลย จะไปถึงสะพานกษัตริย์ศึกนะครับ ที่มีการปรับปรุงในช่วงนี้ คือช่วงที่2 สะพานเจริญสวัสดิ์ถึงสะพานกษัตริย์ศึก ตรงนี้ก็เป็นภาพวาดที่มีศิลปินมาเขียนไว้ ก็เป็นภาพมีรูปเสือมีนก ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ แต่ผมเข้าไปมองดูนะ ต้นไม้เขาก็มีการปลิแตกนะครับ ก็มีการขยายตัวนะครับ การเจริญเติบโต ก็ทำให้ภาพวาดเนี่ยนะครับ มีรอยปลีแยกออกมา ตรงนี้ก็เป็นภาพวาดเป็นรูปเสือ นี่ก็เป็นเหมือนจะเป็น กระรอกนะกระรอก นี่ก็เป็นนกนะครับ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองเพื่อพลิกฟื้นวิถีชีวิตประชาชนริมคลองควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชาชนนะครับผู้ประกอบการในพื้นที่ ก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์คูคลองให้มีความสะอาดสวยงามและก็ปลอดภัย เพื่อให้เกิดความมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาแหล่งน้ำให้สวยงามสะอาดแล้วก็มีความยั่งยืน สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและแนวทางอนุรักษ์และส่งเสริมอัตลักษณ์ของชุมชน สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เป็นเส้นทางสัญจร แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนสถานที่ออกกำลังกาย สำหรับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษม ระยะทางรวมนะครับ 4,480 เมตร ก็ได้แบ่งเป็น 6 โซนที่จะมีการปรับปรุงนะครับได้แก่โซนที่ 1 ตลาดน้อยระยะทาง 680 เมตร โซนที่ 2 หัวลำโพง ระยะทาง 1,250 เมตร โซนที่ 3 โบเบ ระยะทาง 450 เมตร โซนที่ 4 นางเลิ้ง ระยะทาง 700 เมตร โซนที่ 5 สถานที่ราชการระยะทาง 700 เมตร และก็โซนที่ 6 เทเวศ ระยะทาง 700 เมตร โดยในระยะแรกนะครับก็จะมีการนำร่องโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษม ก็จะเริ่มกันที่โซนที่ 2 นะครับโซนที่ผมกำลังเดินอยู่นะ ก็เป็นช่วงหัวลำโพงนะครับ ก็จะทำตั้งแต่สะพานเจริญสวัสดิ์ไปจนถึงสะพานกษัตริย์ศึก ความกว้างของทางเท้านะครับเฉลี่ยนะ ในฝั่งถนนกรุงเกษมนะครับคือฝั่งที่ผมเดินอยู่นี่ก็จะมีความกว้างทางเท้าประมาณ 8-10 เมตร ในฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นฝั่งที่ติดกับถนนเลียบทางรถไฟ ความกว้างทางเท้าก็จะอยู่ที่ 5 เมตร รวมความยาวทั้งหมดนะครับ 1,250 เมตร โดยเริ่มสัญญาเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564 จริงๆกำหนดแล้วเสร็จนะครับประมาณเดือนมีนานะแต่เนื่องจากว่ามีปัญหาในเรื่องการหยุดงานบ้างนะครับจากสถานการณ์ไข้หวัดโควิด ก็เลยมีการเลื่อนงานก่อสร้างออกไปนะครับ แต่คาดว่าคงเสร็จในปีนี้ เพราะเท่าที่ผมดูนะงานโยธานะครับแทบจะเสร็จทั้งหมดแล้ว ก็เหลือเป็นงานปรับปรุงภูมิทัศน์ เกี่ยวกับต้นไม้บ้างนะครับการติดตั้งราวกันตก แล้วก็ปรับปรุงพื้นทางเท้าที่เดินนำต้นไม้มาลงเพิ่ม สำหรับงานปรับปรุงนะครับที่จะมีขึ้น ก็คือ 1. รื้อราวกันตกเดิม 2. รื้อคันหินทางเท้าเดิมแล้วก็สร้างคันหินทางเท้าใหม่ 3. รื้อพื้นทางเท้าเดิมแล้วก็สร้างพื้นทางเท้าใหม่ มีความหนา 10 เซนติเมตร 4. ติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่าง 5. งานสร้างท่าน้ำ 6. งานเพิ่มพื้นที่สีเขียว 7. งานภูมิสถาปัตย์ 8. ปรับปรุงบ่อพักท่อระบายน้ำ ทางเท้าบริเวณนี้ก็มีความกว้างนะครับ ก็จะมีทางเดินอยู่สองข้างตรงกลางก็จะมีการปลูกต้นไม้ แล้วก็มีการติดตั้งไฟส่องสว่าง ผมก็เห็นคนออกมาวิ่งออกกำลังกายแล้วก็มีการจูงสุนัขหรือว่ามีแมว ออกมาเดินเล่น ก็มีบันไดเดินลงมานะครับเป็นลักษณะเหมือนพื้นต่างระดับ มีส่วนที่อยู่ด้านข้างของ ถนนกรุงเกษมนะครับ แล้วก็ส่วนที่อยู่ทาง ริมน้ำ ก็จะมีฝาท่อนะครับ เป็นภาพสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับเป็นสัญลักษณ์นะก็เป็นพวก รถรางบ้างนะครับมี หัวรถจักรบ้าง แล้วบางครั้งผมก็เห็นเป็นภาพดอกไม้ก็มี ตรงนี้นะครับเป็นตึกเก่านะ ที่ตั้งอยู่ปากซอยถนนสันติภาพ สองฝั่งนะครับจากถนนกรุงเกษม ไปถนนเลียบทางรถไฟนะครับ เราก็สามารถจะ ข้ามถึงกันได้โดยมีสะพานข้าม ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์นะครับตรงข้ามกับโรงเรียนสายปัญญา ก็เป็นป้ายรถเมล์ที่สร้างใหม่ ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดินมาได้สักพักนะครับผมยังไม่เห็นเรือไฟฟ้าวิ่งเลยนะ วันนี้ท่าทางน้ำจะน้อยนะครับบางครั้งเนี่ยน้ำน้อยมากๆเนี่ยเรือไฟฟ้าเขาก็ต้องหยุดวิ่ง ก็มาเจอนะครับ ใครมาวางคันเบ็ดไว้ตรงนี้ ก็เห็นมีต้นไม้เขาเตรียมที่จะนำมาปลูก ใส่ไว้ในถุง ตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับมีการปลูกต้นไม้เป็นบางส่วนนะแต่ว่าต้นไม้ก็ยังไม่โตเต็มที่ ถ้าโตเต็มที่นะครับก็จะออกดอกแล้วก็จะมีความสวยเพิ่มมากขึ้น เขาเร่งทำในส่วนที่ตรงกับสถานีหัวลำโพงไปก่อนนะครับ ก็ยังมีอุปกรณ์นะครับมี แผ่นปู มีปูน วางอยู่นะครับก็เป็นการเก็บรายละเอียดซะเป็นส่วนใหญ่ ด้านหน้านะครับก็เป็นสะพานนพวงศ์ ก็มีเรือไฟฟ้าวิ่งมาแล้ว ตรงนี้ก็ทำทางเดินก็อยู่ด้านใต้ของสะพานนพวงศ์ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะครับอยู่ด้านใต้สะพาน ในส่วนโครงสร้างก็ดูว่าเสร็จแล้วนะครับยังเหลือการเก็บรายละเอียดนะครับด้านข้างผนังเขาเป็นก่อเป็นอิฐนะ แล้วเดินมาหน่อยนะครับด้านขวาเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากอิฐนะครับมาเป็นราวกันตก เป็นราวเหล็ก ก็เป็นต่างระดับนะครับด้านซ้ายมือก็เป็นทางเดินนะ สำหรับใครที่อยู่ด้านบนนะครับก็เดินอยู่ด้านบนได้ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ลอดใต้สะพานมา ผมน่าจะเดินมาประมาณ1 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ ระยะทางทั้งหมดนะในช่วงที่2นะครับ ก็เป็นโซน2สะพานเจริญสวัสดิ์ถึง สะพานกษัตริย์ศึกนะครับประมาณ 1,250 เมตรตอนนี้ผมน่าจะเดินมาอยู่ประมาณ1 กิโลเมตรแล้ว ตรงนี้ก็มีการเตรียมที่จะปลูกต้นไม้ ส่วนด้านตรงข้ามกับผมนะครับตรงนั้นไม่มีอะไรนะตรงนั้นเป็นการปูทางเท้านะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ทางเท้าไม่กว้างมากนะครับประมาณ 4-5 เมตร ตรงนั้นก็จะทำเสร็จไปก่อน ส่วนด้านที่มีความกว้างมากๆก็ด้านที่ผมเดินอยู่เนี่ยแหละที่ จะอยู่ด้านข้างของถนนกรุงเกษมตรงนี้ความกว้างนะครับเฉลี่ย 8-10 เมตรเลย มี เรือไฟฟ้านะครับวิ่งผ่านไปอีกหนึ่งลำ อันนี้เป็นท่าเรือยศเส เราสามารถจะมายืนรอเรือได้นะครับ ตรงนี้นะ เรือไฟฟ้าเข้ามานะครับ เขาก็จะรับเราเป็นการบริการฟรีอยู่ในช่วงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงข้ามผมก็เป็นโรงเรียนเทพศิรินทร์ บรรยากาศก็เริ่มจะค่ำแล้ว ตามตึกแถวนะครับ เริ่มเปิดไฟ ผมใช้เวลาเดินมาเรื่อยๆนะ น่าจะประมาณ เวลาที่เดินนะครับ น่าจะ เลย30 นาทีไปแล้ว ด้านหน้าก็เป็นสะพานกษัตริย์ศึก ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ การก่อสร้าง ปรับปรุง คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าในส่วนงานโยธานะ ก็คิดว่าเรียบร้อยนะครับ เหลืองานเก็บรายละเอียดไม่มาก ในปีนี้ก็คงจะเสร็จแล้ว นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ ปรับปรุงคลองผดุงกรุงเกษม ในโซนที่2สะพานเจริญสวัสดิ์ถึงสะพานกษัตริย์ศึก ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ